หนึ่ง
ครับคู่ที่สิบเก้าครับโรงเรียนขี้เหล็กเขียวไพวันวิทยานะฮะเสื้อสีส้มนะครับกับโรงเรียนบ้านจานนะครับเสื้อสีเขียวนะครับ รอบแรก มาดูว่าใครจะเป็นผู้ ชนะในรอบแรกนะฮะตรงนี้กำลังอยู่ที่จุดเมนยนอยู่นะครับสำหรับบ้านจานกำลังเดินทางที่จะเข้าไปหาจุดออโต้แล้วนะฮะ ตอนนี้กำลังหาจุดเลี้ยวยังไม่ได้ครับเลี้ยวซ้ายแล้วออกไปเลี้ยวซ้ายออกมาเลี้ยวขวาแล้วก็ มาครับมาจุดนิดนึงออกมาเลี้ยวขวาแล้วครับได้มาจุดสตาร์ทแล้วจุดสตาร์ทของออโต้ครับแต่รถวิ่งถายกลับคืนมาหลังครับมาดูครับว่ามาดูครับว่าพี่เหล็กเขียวนั้นไพวันวิทยานั้นจะเข้ามาจุดสตาร์ทของ ออโต้เป็นไอ สตาร์ทออโต้ได้หรือไม่ครับมาดูครับนิดเดียวครับเข้ามาในจุดนิดเดียวครับมาแล้วครับมาเห็นมุกเข้าไปก็จะเดินทางมาแล้วไปครับ มาแล้วครับพี่เหล็กเขียวไพวันวิทยาเดินทางมาด้วยความเร็วสูงวิ่งยางมาเร็วรีบรอดกลับมาครับแต่ไปดูของโรงเรียนบ้านจานนั้นจะเข้าเส้นชัยไปแล้วครับอยู่ที่เก้าอยู่ที่สิบไปแล้วมาดูปลายทางครับปลายทางจะเป็นไงปลายทางทำไปได้ไหมครับโอ้ เรียบร้อยครับ